ฝึกแก้โจทย์เรื่องเปอร์เซ็นต์กันดีกว่านะครับ คำถามสามข้อนี้จะแตกต่างกันแต่ว่าเราสามารถใช้วิธีเดียวกันในการหาคำตอบได้ครับผม เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือจำนวนส่วนร้อย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นะครับ ของหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ มีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งมีจำนวนที่เราไม่ทราบเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เราไม่ทราบเราให้เป็น x ไปก่อนนะครับเป็นเป็นตัวแปร x ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ คือถ้าทำความเข้าใจง่ายๆก็คือว่า เรามีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเราต้องการหาว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบคือจำนวนเท่าใดนั่นเองครับผม ทีนี้วิธีการ ให้เราคูณไขว้ แล้วก็หารจำนวนที่เหลือแล้วก็สี่สิบห้า คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็หารหนึ่งร้อย อันไหนตัดได้ตัดเลยครับผม อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ศูนย์ตัดศูนย์ เหลือสิบ สิบสอง สี่สิบห้าอะไรสามารถหารได้ครับผมห้าก็ได้ ห้า สองเป็นสิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ตัดได้อีกครับผม ตัดอีก สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หก สิบสอง หกคูณเก้าได้ เก้า หก ห้าสิบสี่ครับผม เพราะฉะนั้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ ห้าสิบสี่ มาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ยี่สิบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของแปดสิบหมายความว่ามีจำนวนเต็มอยู่แปดสิบซึ่งยี่สิบนั้นเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของแปดสิบนะครับเราเขียนเป็น ยี่สิบ ส่วนแปดสิบนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็จะ เปอร์เซ็นต์เราจะให้เป็น x x ส่วนร้อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนหนึ่งร้อย เราใช้วิธีคูณไขว้เหมือนเดิมครับผม อ่าคูณไขว้ ตัวที่เหลือเราก็มาหาร ก็จะได้ยี่สิบ คูณหนึ่งร้อย หารแปดสิบนะครับ อันไหนตัดได้ตัดไปเลยครับผม ศูนย์ตัดศูนย์ แปดหารได้ไหม ได้ครับ สี่ สองเป็นแปด สี่ ห้า ยี่สิบ สามารถตัดได้อีกใช่ไหมครับ ตัดอีกเลย สอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบ เหลือเลขห้ากับเลขห้าเลขห้าคูณกันเป็นยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ นั่นเองครับผม มาดูข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า สามสิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด หมายความว่า จำนวน สามสิบ เรายังไม่รู้ว่าทั้งหมดมันมีเท่าไหร่ เรารู้แต่ว่า สามสิบ มันคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ให้เรา สามสิบ ส่วนด้วย x เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ ส่วนร้อย อันไหนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นส่วนร้อยไปเลยครับผม ทีนี้เราก็ใช้วิธีคูณไขว้เหมือนเดิมครับ สามสิบ คูณร้อย หารด้วย หกสิบ ตัวที่เหลือเอามาหารนะครับ ก็จะได้ สามสิบ คูณ หนึ่งร้อย หาร หกสิบ อันไหนตัดได้ตัดเลยครับผม ศูนย์ตัดศูนย์ หกตัดได้ครับ หก หนึ่งได้หก หก ห้า สามสิบ อ่า เหลือห้า ห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็คือ สามสิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ นั่นเองครับผม